เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Yena อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่าดีนนะครับผมฮีโร่ตัวนี้ก็เป็น offlane ตัว meta ของเกมเลยนะครับ แล้ว patch นี้เนี่ย Yena ได้ถูก buff มาให้อึดขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าหลัง Yena ถูกปรับมาเนี่ยตัวมันจะเก่งขึ้นมากแค่ไหนใน teamfight นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาดูอันดับหนึ่งเล่นกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผม เล่น Yena ไปทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า เกมอัตราชนะ หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรามาดู rune item พลังแฝงของ Yena อันดับหนึ่งกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับผม สีแดงก็จะเป็น Onslaught แปด เม็ด Rage อีก สอง เม็ดนะครับผม สีม่วงจะใช้เป็น Assassinate นะครับ ส่วนสีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ เป็น rune เจาะร้อยห้อยขีนั่นเองนะครับ พลังแฝงก็จะใช้เป็น Curse of Death นะครับ มาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับ เป็น Yena ในตำแหน่ง offlane นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นรองเท้าเกราะนะครับ Broken Spear Spear of Longinus เกราะสะท้อน ทอย แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกราะเกิดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Yena อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ โอ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
มาครับ มาดู Yena อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้ก็อยู่ในโหมด ซี โอ วี แต้มประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ มี top สิบเจ็ด ของเซิร์ฟในทีมด้วยนะครับผม เริ่มเกมมาเนี่ยก็จะเป็น skill สองเข้าเลนนะครับ ชนเลนทางด้านตัวของฟลอเรนติโนนะทุกคน เป็นฮีโร่ meta เหมือนกันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ skill play นะครับ ใคร skill play โหดกว่าเนี่ยมันก็จะมีโอกาสชนะสูงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูเชิง off คนนี้กันนะครับ ในเซตนี้เนี่ยเขาก็จะออกเป็น Broken ชิ้นแรกนะทุกคน เดี๋ยวนี้ offlane ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นมาออก Broken กันเยอะแล้วนะครับ คือ spear มันโดน nerf มาด้วยอะเนาะ อ่าได้เวลสองก่อนนะครับ แล้วอิกกี้มาเติมพอดีนะผมเก็บ first blood มาได้นะครับ แลค่าง่ายนะ offlane นี้ถ้าใครเวลสองก่อนเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับ แล้ว mage เขาลงมาเติมพอดีด้วยไง เฟอร์เรนก็ยังไม่ทันได้ flicker เลยนะครับ ตายซะแล้ว เก็บมังกรเล็กได้แล้วผม แล้วก็มาดักตรงพุ่มบนนะครับ เผื่อเฟอร์เรนจะมาอีกนะ อ่า ปา skill สองไปตอดไปนิดนึงครับผม แต่คีล่าฟาร์มจบแล้วนะ อ้าวเรียบร้อยครับแบบนี้ เสีย flick ครับผม แล้วก็มี flicker ตามนะครับ เขาแล solo queue ง่ายนะ แบบแป๊บเดียวก็ได้ค่าแล้วอะ คือเขายังไม่ขึ้นรองเท้าขึ้นอะไรเลยนะทุกคน ชิ้นแรกออกมาเป็นเจาะเกาะชิ้นเล็กเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรการออกของนะ เจาะเกาะแรงขึ้นนะครับ พอเคลียร์ล่างเสร็จเนี่ยก็จะวิ่งไปเติมเพื่อนแล้วนะผม เป็น Timing Object นะครับ ช่วง สอง นาทีเนาะ เดินขึ้นไปครับ เผื่อมีไฟนะ เฟอร์เรนเข้ามาที่หลังนะครับ อ่า แล้วแบบนี้ครับผม ดีแลกโดนไปครับ ยังไม่ทันสี่เลยนะเมื่อกี้ สองศูนย์แล้วครับ ในช่วง สอง นาที พอไม่มีไฟก็กลับเลนนะครับผม อันนี้ป่ายฝั่งเขาเป็นการ trade object นะ ฝั่งเราได้มังกร ฝั่งเขาก็ต้องมาเอา dark นะครับ อ่า เข้ามา burst ใส่เฟอร์เรนนะครับ solo queue อีกแล้ว อุ้ยแรงมากเลยเนี่ย อิกกี้ยังไม่ทันเดินมาช่วยเลยนะครับ combo เดียวหายเลย เอานาคอสไม่ได้ฟาร์มแล้วแบบนี้ เอลซูบอกยอนรวยนะ เอลซูน่าจะกดยอนไม่ได้นะครับ มาแล้วครับชิ้นแรก Broken Spear นะครับผม ยังไม่ได้ขึ้นรองเท้าเลยนะครับ อ่า ขึ้นเป็นรองเท้าชิ้นเล็กก่อนนะครับ เอาแค่พอเดินวิ่งไวอ่ะ เออ ที่เหลือก็ ใส่ damage เต็มที่เลยนะครับ เน้น up ไปที่ skill หนึ่งนะครับ ทางด้านตัวของ Yena นะทุกคน มาดัก L ซ้ายครับ เสีย flick แล้วครับผม เป็นการหยอกๆนะ ดีแลกน่าจะกลัวตายนะครับ flick เลย อ่า ป่าเรารับล่างครับ Yena ขึ้นมาเติมบนนะ บนน่าจะสี่ตัวเลยนะครับ ดัก L ซ้ายเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เอลสุ อุ้ยก็ยังรอดนะ อ้าวแล้วแบบนี้ครับ เข้ามาปิดหลังสองตัวครับ เก็บไปได้ครับผม สามนาทีครับ ห้าคิวแล้ว ไวมากนะทุกคน อ้าวยอนโดนซีเนียล knock up ไปครับ Yena ก็มาโซโล่คาป้อมเลยครับผม โอ้เกมนี้คือเดินอิสระมากนะครับ ตำแหน่ง offlane คือเชื่อใจเพื่อนนะ ทิ้ง wave ให้เพื่อนแล้วก็ตัวเองมาเติมเลยนะครับ อันนี้เป็นโหมดโซโล่นะทุกคนไม่ได้แบบตั้งตี้กันมานะ ทีมแบบเล่นเข้าหากันมากนะครับ เดินมาดัก L ขวานะครับผม ดักให้คีล่าตีฟ้านะ combo ไปหนึ่งชุดครับ แก๊กเกือบตายนะทุกคน โอ้โห สี่ตัวลุมครับ แต่ก็แลกกับดีแลกมาได้หนึ่งตัวเนาะ เจ็ด kill แล้วอะไวมากนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขายังไม่ขึ้นเป็นรองเท้าเกราะนะทุกคน เขาจะขึ้นแค่รองเท้า สองร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ แล้วก็ข้ามไปเป็น Spear of Longinus เลยนะ ตัวบางๆโดนไปไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้ว Yena ได้ kill มาเยอะขนาดนี้เนี่ย ยอนนาคอสนะครับ ยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ ถ้าโดนดักพุ่ม พอได้ spear เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเกราะต่อเลยนะครับ step การออกของของ top เซิร์ฟแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันจริงๆนะ skill play การเดินเกมนะครับ หลายอย่างนะทุกคน นาคอสเห็นก็ต้องวิ่งหนีนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะ Yena เนี่ย ดักพุ่มได้ค้ำให้เพื่อนได้นะครับ เป็นฮีโร่จำพวกฮีโร่ burst อะเนาะ นี่ไงแล้วนาคอสโดน flicker ใส่เลยนะครับ เดินเกมโหดมากนะครับ เขาไม่แช่เลนเลยนะครับ พอเคลียร์ wave เสร็จเนี่ย ถ้าเขาวิ่งขึ้นไปช่วยเลน carry แบบเลนไกลๆนะ wave ชนปุ๊บเนี่ย คีล่าก็จะคอยไปฟาร์มเลนเขานะครับ ตัวเขาก็วิ่งมาทำเกมนะ เดินเกมเป๊ะมากเลยนะทุกคน ตรงนี้เข้ามา combo ใส่ยอนครับ ชุดเดียวพอนะ นี่แหละครับความน่ากลัวของ Yena ออก Broken Spear นะครับ แรงมากนะ ตัวบางๆโดนไป ดักพุ่มเท่ากับได้ kill อะตอนนี้คลั่งมากนะครับ หก นาทีฆ่าไปแล้ว เก้า ตัวนะครับผม มาดักต่อนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี skill ใส่นาคอสเรียบร้อยครับ แก๊กเป็น kill ต่อไปครับ double kill ครับผม โอ้และฆ่าง่ายมากเลยนะ เราเล่นตามไม่ได้แบบนี้นะทุกคน สิบเอ็ด ตัวแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ patch นี้รู้สึกว่า จี เอ็ม buff มาให้ Yena ถึกขึ้นด้วยนะครับ ก็ทำให้ค้ำไฟได้นานขึ้นไปอีกนะครับผม ตัวมันก็เก่งอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ได้ buff อะไรเพิ่ม ครบเครื่องเลยนะฮีโร่ตัวนี้ ชิ้นต่อไปก็น่าจะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนนะครับ ดูลายเดินนะทุกคน วิ่งขึ้นบนลงกลาง ลงไปทำล่างต่อนะครับ นี่นะครับ หน้าที่ offlane แล้วแต่สไตล์นะทุกคน บางคนก็ชอบแบบแนว split push นะครับ บางคนก็ชอบ teamfight นะ อ่ามาแล้วครับ เกราะสะท้อนนะ ชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็นล็อกชิลต่อเลยนะครับ ออกมาช่วยเพื่อนค้ำ fight นะครับผม จะล้วงให้เพื่อนก็ได้นะครับ แทงให้เพื่อนก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับ มีครบหมด จบในตัวเดียวนะ สกอร์รวมนี่ก็ปาไป สิบเจ็ดต่อสาม นะครับ เกมนำมากเลยนะครับ ผมว่าคลิปนี้ออกไปคนน่าจะสนใจตัวของ Yena มากขึ้นนะครับ สาย broken นะ ตัวบางๆนี่ถ้าโดน combo ชุดเดียวเนี่ย ยังไงก็ฆ่าได้แน่นอนนะครับ อย่างยอนเนี่ยมันไม่มี flick แล้วมันก็หนีไม่ได้อยู่แล้วนะ Yena นี่ก็ต้องสายดักพุ่มนะครับ ดักพุ่มเท่านั้นถึงจะ combo ได้ง่ายนะทุกคน นะเขาก็มาดักตรงพุ่มนี้นะครับ โอ้โห ตรงกลาง อ้าว เราโดนดึงครับผม แก flick ดูดไม่โดนนะครับ เอาอย่างนี้สวนครับ flick ใส่นาคอสนะ เกือบตายเหมือนกันนะครับ อ้าว อะไรครับนะ นาคอสเข้ามาโยนซะงั้น นึกว่าเมื่อกี้เขาจะ dash ออกนะ เขา dash มาหาอิกกี้เฉยเลยนะครับ กลับไปรีครับผม อ๋อ เขาเปลี่ยนใจนะครับ ออกเป็นดาบใหม่แทนนะทุกคน ไอเทมชิ้นนี้มันก็ช่วยต้าน damage ด้วยนะครับ แรงเหมือนกันนะ เพิ่มพลังชีวิตบวก cooldown นะครับ รอดูเลยครับผม ย้อนเล่นยากมากนะเกมนี้ โดนทั้งเอลสูอิกกี้นะครับ เดินไม่ดีโดน Yena ล้วงอีกนะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ late game ทีมเขาก็มาอยู่นะ จบได้ควรรีบจบนะครับ เดี๋ยวมาดูช็อตขึ้นบ้านกันนะครับ เขาจะมีวิธีขึ้นบ้านยังไงนะ ผมว่าก็ต้องทำ wave ให้มันเข้าพร้อมกันนะ ไม่ก็มีคนใดคนหนึ่งในทีมอีกฝั่งเนี่ยเขาพลาดมานะครับ ก็จะทำให้ขึ้นบ้านได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่ะ Yena เขาก็เรียกมาตีมังกรนะครับ ไม่มีอะไรทำมา object ดีกว่านะครับ เปิดก่อนเลย carry ก็ต้องวิ่งมาช่วยตีนะครับ คนเดียวก็โซโล่ไปครึ่งหลอดแล้วเนาะ มีการติด cri ด้วยนะครับ สามพันสามนี่ถือว่าแรงอยู่นะทุกคน rune สีแดงที่เขาห้อยมาเนี่ยก็จะเป็น rate สองเม็ดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่าแบบ เอ้ยทำไม Yena มันมี cri นะครับเขาห้อย rune cri มาสองเม็ดนะทุกคน คือถ้า full combo เต็มๆเนี่ยแบบไม่ติด cri มันก็แรงอยู่แล้วนะครับ ติด cri เข้าไป damage มันก็เหมือนคูณสองอะเนาะ แรงแล้วก็แรงเพิ่มไปอีกนะครับ อ้าวแกกตายแล้วทีนี้ เจอกับเฟอร์เรนครับ ชาร์จไปครึ่งหลอดครับ โอ้โห เกิดอาการ lag ครับผม เอฟ พี เอส ร่วงมาก แต่ก็ยังรอดนะครับ นาคอสเข้ามาแบบนี้ รอดไหม เฮ้ย เหมือนเขาจะไม่เห็นนะ จูก่อนครับ มาวาพุ่มนี้ โห นาคอสเช็คทุกพุ่มเลยนะครับ มาพรุ่งนี้ไหม อ่า ยังรอดนะผม เมื่อกี้เกิดอาการกระตุกนิดนึงนะครับ เหมือนแบบไฟมันใหญ่อะเนาะ เอลสูก็บอกว่าขึ้นบ้านยากเกินนะ จะไม่ยากได้ไงนะ มีทั้งยอนทั้งรีแลก ตัวเขาเคลียร์ creep ไวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเขาได้เคลียร์เรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ยอนเกิดมานี่ลำบากเลยนะครับ ยิ่ง late อีกฝั่งก็ยิ่งมีของอะเนาะ Yena ก็แบบเริ่ม burst ไม่ตายแล้วนะครับ late game ถึงได้บอกไงต้องเล่นเป็นทีมนะทุกคน อ่าพบคนหลุดครับผม เฟอเรนติโน่นะครับ ยืนมอบเลย เฟอเรนตายแล้วหนึ่งตัว นาคอสแยกทำบนนะครับ ก็ต้องอาศัยจังหวะนี้นะทุกคน ตอนที่ทีมเขาไม่ครบเนี่ย มีโอกาสที่ไฟชนะสูงนะครับ Yena เขาต้องขึ้นมาทำ wave นะครับผม คือถ้า wave ฝั่งเราเข้าไม่พร้อมกันเนี่ย อีกฝั่งเขาก็เคลียร์ง่ายนะครับ และตรงนี้เอลสูเก็บนาคอสมาได้นะครับ สิบสอง นาทีช่วงเวลา late game แล้วนะทุกคน ต้องรอดูนะครับ ทำกลางขึ้นมานะ สี่ต่อห้า ไฟนี้ นาคอสอีก ยี่สิบ วินะครับ จะขึ้นได้หรือเปล่า ซีเนียลก็เปิดไฟยากเหมือนกันนะ ตัวมันแบบ support ให้เพื่อนนะครับ ถ้าจะเปิดจริงๆเนี่ย อาจจะเป็น Yena ไม่ก็คีล่านะครับ ซีเนียลเหมือนแบบคอย ulti ช่วยเพื่อนนะเนาะ บนก็ยังไม่สูงนะครับ อีกฝั่งเขาปล่อย dark บนนะเนาะ เอฟเฟกต์ dark มันเคลียร์ wave หมดเลนเลย ก็ต้องมาเคลียร์นะครับ เวลาก็ยื้อไปอีก อาจจะมี fight God Slayer นะครับ ต้องรอดูเนาะ คีสามพันเจ็ดร้อยนะครับ ก็ดีนะทุกคนการที่ห้อยคีติดมาสักสองเม็ดเนี่ย มันก็เพิ่มโอกาสทำให้ damage เราแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เกิดมาแล้วนะครับ ครบเซตละ เหลือแค่ team fight เท่านั้นนะครับ จะขึ้นบ้านยังไงนี่สิปัญหา กลับไปรีก่อนนะครับผม รีเสร็จก็ต้องขึ้นมาทำ wave บนนะครับ ยังไม่รีบเคลียร์นะ เผื่อมีคนมาเคลียร์ wave ก่อนนะครับ กอดใกล้เกิดแล้วด้วย อ่าไม่มีใครโผล่ก็ต้องรีบเคลียร์นะครับ เผื่อเพื่อนจะไฟกัน บนสูงแล้วนะครับ อ้าวแล้วตรงกลางอิกกี้เก็บยอนมาได้ครับผม เว็บเข้าด้วยนะ ตรงนี้เขาอยู่กันสี่คนนะครับ เพื่อนเขายื้อเวลาให้ Yena ก็ต้องตีป้อมครับ อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งป้อมนะครับ คุ้มอยู่นะ เพื่อนสองคนแลกกับหนึ่งป้อมนะครับ แต่จะไม่คุ้มตรงที่ว่าก๊อตมันเกิดนี่แหละ อีกฝั่งเขาอยู่สี่นะครับ สีเนี้ยบอกก๊อตนะ เฮ้ยหรือว่าดักนาคอสได้ ดักได้ไหม รอดหรือเปล่านาคอส โอ้โห เอลสูยิงด้วยครับผม เมื่อกี้เหมือนว่าจะรอดนะครับ โดนพลังแฝง Yena ตายซะแล้ว ตรงนี้เพื่อนอีกสองคนเราก็จะเกิดมาแล้วนะครับ ก๊อตอาจจะได้นะ ต้องรอดูนะครับ จะเอาก๊อตหรือจบบ้าน เอา Yena ติ๊กรวมแล้วครับ ยังไงเอ่ย กำลังเชิงอยู่นะ เข้าย้อนได้ปะเนี่ย โหสวยมากครับไฟนี้ คนเดียว และได้มาสามตัวครับ เฟอร์เรนคนเดียวกันไม่ได้แน่นะ นาคอสอีกหนึ่งวิ น่าจะจบได้นะครับ สองต่อห้าถ้าชนะก็โคตรเก่งแล้วอะ อันนี้ครับเฟอร์เรนก่อนเลยครับ ตามด้วยนาคอส หายอย่างไวนะทุกคน เกมนี้ได้ไปทั้งหมด สิบสาม คิวครับผม ช็อตสุดท้ายนี่ตัดสินใจดีมากนะครับ ฟิกเข้าไปกลางวงแล้วเก็บมาได้สามตัว ชนะเลยครับผม เอ็ม วี พี ไปครับผมเกมนี้ทุกคนก็เอาแนวทางของอันดับหนึ่งคนนี้เนี่ยไปเล่นตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามของ Yena คนนี้นะเขาไม่ได้ฝากมาให้นะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้เนี่ยได้ส่งคลิปการเดินเกมมาให้พวกเราได้รับชมนะครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่โหดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ